สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของเกม GamexCaster แล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Escape อุ้ยเสียงใครกวนอะ อุ้ย เธอเลอหรือเปล่าเนี่ย ก็คือวันนี้แม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Escape Grandma Person เอ้ย Escape Grandma นะคะ Obby นะคะ อืม First person ก็คือหมายถึงว่าบุคคลที่หนึ่งเนาะ ฮะ นั่นมันรูปแม่นี่หว่า ทำไมแม่มาอยู่ในถังขยะวะเนี่ย อ๋อ คุณยาย คุณยายนอนหลับอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อุ้ย อุ้ยเลอด้วยนะอืมเหม็นเปรี้ยวมากเลย โอเค เดี๋ยวเราต้องไปทางบนนะคะ ทำไมคุณยายมาขังเราไว้ในห้องแบบนี้นะเนี่ย อืม อุ้ย อุ๊ยคุกกี้ อ๋อ นึกว่าคุณยายจะตื่นนะเนี่ย เก็บคุกกี้ได้เปล่าไม่ได้เหรอ อืมตายละ เมื่อกี้คุณยายเกือบตื่นเลยนะคะเด็กๆแต่แม่ว่าแม่ไปดีกว่าเนาะ โอ้ยทั้งเลอทั้ง ทั้งเลอทั้งกลนเลยนะคะ ว่าตายละ โอ้ยเราออกมาจากที่ไหนวะเนี่ยสวัสดีครับ อ้า อุ้ยแม่มองไม่เห็นข้างล่างเลยอะ น่ากลัวจังเลย ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ อ๋อต้องกดตุ่มทางนี้ก่อนนะคะ ไปดีกว่าเฮ้ย อืม แม่ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณยายคนนั้นก็ถึงมา ขังคุณแม่ไว้นะคะ ต้องมีอะไรไม่ชอบพาพากลแน่นอนเลย ฮะ นี่ตายแล้ว เราต้องเดินเงียบๆนะเนี่ย อืม ตดด้วย โอเค กลับมาแล้วก็ดีแล้วครับสวัสดีครับ เราต้องเดินเบาๆนะไม่งั้นคุณยายตื่น อะ ไม่ คุณยาย ช่วยด้วย อุ้ยตดด้วยคุณยายมาแล้วคุณยาย แกหลบไปก่อนแกหลบ แกกินคุกกี้ของฉันซะ คุณยายเอาคุกกี้อะไรให้เรากินก็ไม่รู้นะคะ ตื่นแล้วเหรอแก ไม่ อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะคะ อุ้ยรีบไปดีกว่า เอากดปุ่มแล้วนี่โอ้ยคุณยาย แกมาหาฉันเดี๋ยวนี้นะ ไม่ อุ้ยแก ฉันโกรธจนหน้าแดงมาหมดแล้ว โอ้ย ตายแล้วคุณยาย โกรธแม่จนหน้าแดงไปแล้วนะคะตอนนี้ ต้องรีบหนีดีกว่า เอ๊ะอะไรอ่ะ ฮะเราต้องโดดข้ามมานี้เหรอเนี่ยเอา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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เราต้องหลบ สีแดงเนี้ยเหรอ แอบยากอยู่นะคะเนี่ยอู้ยตายแล้วหัวไม่จะหลุด ฮะ เป็นมุมมองที่หนึ่งนะคะเด็กๆมันก็เลยยากนิดนึงนะคะ first person เนาะ escape Grandma Obby evil Grandma Obby เนาะ ฮะ ห้องลาวาอย่างนั้นน่ะเหรอ ยังไงอ่ะอ้าย เราต้องลอยตาม ต้องลอยตามควันของแมกมานะคะ โอ้อันนี้ยากว่ะ ช่วยด้วย อุ้ยมันหักด้วยนะ มันหักด้วยนะคะโอ้ยยากจังเลย ตายละ อืมทำไมแม่มาคนเดียววะเนี่ยไม่มีใครมากับแม่หรืออะไรอะข้างหน้า อะไรอะ อันนี้อะไรเนี่ย เชือกเหรอ โอเค ไอ้ อันนี้มัน เชือกกักของคุณยายนี่นะ ต้องรีบไปนะคะ อันตรายมากเลยเดี๋ยวมันจะทับหัวแม่ซะก่อน คุณยายจะฆ่าเราให้ตายจริงๆเหรอเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะน่ากลัวจังเลย ข่าววงกตอ้า ไม่มีคนล่วงลงไปแล้ว ยากอยู่นะคะเด็กๆเนี่ย ไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อนเลยนะ ไม่ซ้ำเลยนะคะเป็นด่านใหม่ฮะ อะไรอ่ะ แกมานี่เลย แกจะต้องมาแข่งรถแข่งกับฉัน คุณยาย คุณยายอย่าแซงหนู อืมฉันจะแซงเธอให้ได้เลย อืมแล้วเดี๋ยวเราจะลองสักตั้งนะคะตอนนี้ อย่ามาชนฉันนะ ฉันจะต้องชนะแกให้ได้ อืมเดี๋ยวดูกันเลยแม่จะต้องชนะให้ได้นะคะตอนนี้เอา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 คุณยายล้างล้างท้ายแล้วตอนนี้แม่ใส่เกียร์หมาแล้วนะคะอืมไปแล้ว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 อุ้ยอุ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้ อืม หันไปมองคุณยายคุณยายคุณย่าคุณยายไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแพ้นะโอ้ดิบด้วยเป็นไงล่ะเฮ้ยฉันแพ้แล้วแก วางไปก่อนเถอะ โอเค อืมอันนี้อะไรเนี่ยห้องอุ้ยมีเข็มเต็มไปหมดเลย ตายแน่ เฮ้ยอะไรอะ พลังคุกกี้อย่างนั้นน่ะเหรอ อ้า ไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวขอกกระแพงเลย ยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยดูแขนนี่ยังอยู่ไหมโอเคแขนยังอยู่ขายังอยู่นะคะ เกือบไม่รอดเลยนะคะ โอ้ย นี่มันห้องส่งคุกกี้เหรอเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวคุกกี้มันจะยิงเราอุ้ยนี่ชนแม่ นางนี่มันชนแม่นะคะ แกก็ลงไปสิลงไปเลยนี่ ต่างคนต่างชนด่านี่แหละโอ้ยตายละโอ้ย โอ้ยตายแล้วทำไงต่อยังไงต่อยังไงต่อวะเนี่ย ว้าย อุ้ยแอบยากอยู่นะเนี่ย ตายแล้วตายแล้วอุ้ย อุ้ยไม่นะ ยากอยู่นะคะเด็กๆต้องใช้ไหวพริบค่อนข้างสูงเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวทางไปเดี๋ยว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 ไปแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะถึงไหนแล้วเนี่ย อุ้ยห้องอะไรวะเนี่ย อืม ห้องมีแต่เฟืองนะคะเฟืองที่มีหนามด้วยนะอันตรายมากเลย แม่จะต้องหลบหนีคุณ คุณยายมหันตภัยนะคะ คุณยายมหันตภัยนะตอนนี้ ไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้ยตายแล้วมันร้ายมากเลย คุณยายมันร้ายมากเลยขังเราไว้ใน แสดงว่านางอาจจะเอาคุกกี้มาให้เราแล้วเราก็ เผลอกินแล้วก็สลบมานะคะแล้วเขาก็จับตัวเรามาที่ห้องไหนห้องนึงเนาะ อันนี้คืออะไรอะ ฮะ อ๋อเราต้องกระโดดขึ้นไปอย่างนั้นน่ะเหรอ โอเคเข้าใจแล้วล่ะ อืมแอบยากอยู่นิดนึง อืม ไป โอ้ดัดตรงนี้น่าจะสนุกนะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะคะ ไม่ได้ยากมากเนาะ เฮ้ยสลบหนีออกก่อน ฮะ นี่มันเขาวงกตเหรอ แล้วยังมีคุกกี้อะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้ด้วย อู้ตายแล้ว โอ้ยน่ากลัวจังเลยว่ะ หนีดีกว่า อ้าตื่นอีกแล้วอ่ะช่วยด้วย แกจะหนีไปไหนออกมา โอ้ยตายแล้วแม่ต้องหนีแล้วคนแค้ช่วยด้วย คนแค้ โอ้ยต้องสับปุ่มด้วย อ้าย อ้ายหนี แกหนีฉันได้อีกแล้วนะ นางเด็กตัวดื้อ มันก็ต้องเอาเอา หลบคุณหลบคุณยายได้อุ้ย อันนั้นมัน คนแคระนี่นา ขอบคุณคนแคระนะที่นำทางแม่ด้วยเมื่อกี้นะคะ อันตรายมากเลย โอ้ย เราจะออกไปได้ยังไงวะเนี่ย ดูลำบากลำบนจริงๆเลย เส้นทางที่ลำบากลำบนนี้ คุณแค่เราต้อนรับเราแล้วเหรอ ฮะ อะไรอ่ะ คุกกี้ยักษ์คืออะไร ทำไมคนแค่หน้าตาสีฟ้าอย่างนั้นล่ะ ตายแล้วแม่จะรอดไหมเนี่ย อ๋อขโมย เมกาช็อกโกแลตชิพคุกกี้ อะไรนะอุ้ยตายแล้วอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นโอ้ยคุณยายมาแล้วอุ้ยเราต้อง เราต้องใช้กระสุนฟันปลอมยิงเข้าไปนะคะ แล้วทำไมแม่ยิงไม่โดนเลยวะเอา โอ้ยตายแล้วแม่ยิงไม่โดนเลยวะ แต่มันวิ่งเร็วอยู่นะคะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ยแม่ขนลุกว่ะ เออแม่ขนลุกว่ะ โอ้ตายแล้ว อุ้ยมืดแล้วดิ มืดแล้วนะคะต่อสู้กับคุณยายจนมืดเลยนะคะ แต่เราไม่ต้องกลัวนะคะเราก็ ยิงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเขาก็โดดลงมาเรื่อยๆนะคะ เออ เราก็ยิงเขาเรื่อยๆเลยนะไม่ต้องรีบ โอ้ตัวรู้ลงมาสองตัวเลยว่ะ หมดยัง อืม อืมตายไปเถอะคุณยาย อุ้ย อ้ายแกฆ่าฉันเหรอ อุ้ยหนีก่อนดีกว่าน่ากลัว เฮ้ย ขอให้ทางนี้มันเป็นทางที่ปลอดภัยเถอะ ฉันต้องต้องขี่รถอีกเหรอเนี่ยอุ้ย อุ้ยที่ไหนวะเนี่ยทำไมเรากลายเป็นเด็กตัวเล็กไปแล้วเนี่ยฮะอะไรอ่ะ อืม อืม เจอกันใหม่นะเด็กตัวดี โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วแม่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ สนุกมากเลย อันนี้คืออะไรอะสปีดกระจัมเหรอ ฮะ ปู ว้ายตายเลยเอา โอเค สนุกมากเลยนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะ โอ้ยสนุกมากเลยนะคะ คลิปหน้าแม่จะเล่นเกมอะไรอย่าลืมชวนเพื่อนมาดูช่อง GamexCaster ด้วยนะ รักเด็กๆทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ เย้ แกจะไปไหนนะถ้าเด็กตัวดี หนีคุณยายดีกว่า <laughs> คุณยายบ้าคลั่งไปแล้วนะคะ โอ้ยตายเลย